สีลมซอย5ซอยละลายทรัพย์ครับคุณผู้ชมวันนี้ผมมาอัปเดตซอยละลายทรัพย์ให้คุณผู้ชมได้ชมนะครับว่าปัจจุบันนี้จะเป็นยังไงนะครับ ตลาดนี้ก็จะออฟฟิศนะครับคุณผู้ชม ออฟฟิศเยอะเลยนะครับ วันนี้วันพุธที่ 8 พฤษภาคม 2567 เวลา 12:57 น.นะครับคุณผู้ชม
ช่วยกันแต่ว่าโกงานเสริมอ่ะ
หอยจ้อปูชลบุรีโอ้โห จ้อปูอร่อยอร่อยนะครับ เสื้อผ้าก็เยอะนะครับคุณผู้ชม นี่ก็เป็นชุดสว ร้านนี้ก็จะเป็นวัยรุ่นหน่อยนะครับคุณผู้ชม200 บาทนะครับราคา200 บาท ราคา160 บาทนะครับ เนื้อทอด ข้างในก็จะเป็น มีร้านอาหารนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวพาเข้าไปดูนะว่ามีร้านอะไรบ้าง เข้าไม่ได้ค่ะเขาบอกว่า ข้างในเข้าไม่ได้ค่ะเอาไม่เข้าไม่เข้า เข้าไม่ได้ก็ไม่เข้านะครับ
ดีแล้ว
เดินข้างนอกก็ได้นะครับร้านไหนไม่ทาง เป็นพื้นที่เขานะไม่เข้าเราก็ไม่เข้า โอ้หมูหม้อเพชรบุรีนะครับ ขีดละ45 บาทนี่ก็เป็นอาหารเวียดนามนะครับคุณผู้ชม แต่งชุดเวียดนามเลยนะครับร้านนี้ กระเป๋า
อ้าวข้าวโพดเสร็จแล้วยังคะ
หมูทอดไก่ทอดหมู55ไก่45 บาท น้ำลำไย น้ำลำไย สมัยก่อนนี่ช่วงเที่ยงนี่ดูคึกคักมากเลยครับ ทุกวันนี้ก็จะ ประมาณนี้นะครับไม่ว่าที่ไหนนะครับคุณผู้ชม แต่ข้างในมีล็อกว่างอยู่นะ
เป็นเพราะอะไรอ่ะ ด้วยความเครียดอ่ะแล้วจะกลัว
เสื้อผ้าสวยๆ ทุเรียนทุเรียน ทุเรียน230 บาท
มันร้อนเอาไปใส่ที่ห้อง
ลูกชิ้นหมูน้ำใส40 40 50นะครับร้านนี้ กางเกงก็200 บาทนะครับ นี่ก็200เคบับไก่ ร้านนี้ก็เป็นเครื่องครัว เสื้อผ้าสาวๆ สวยเว้ย
มันมีบุฟเฟ่ทุเรียนกันอย่าง
อะไร 200 บาทนะครับ สวยๆทั้งนั้นเลย200 บาท สวยนะเนี่ยสาวๆวัยรุ่นออฟฟิศ200 บาทเอง ตำไทยตำหลวงพระบาง ตำหลวงพระบางเป็นยังไงตำหลวงพระบาง
แบบนู้นเหรอ ไก่ย่างไก่เดียวเรียบร้อยเราจะได้ขาย ใช่ไหม 200เลยจ้า ตัว100เดียวเลยจ้าไปเลย
อร่อยเป็นบางวันแล้ว
ร้านนี้ร้านอร่อยนะครับร้านอร่อยนะ
มาเร็ว อร่อยเป็นบางวันคนท้องคนแก่เด็กฟรีไอ้กินอยู่
โอ้โหสุดยอดเลยพี่
ครับต่างชาติกินฟรี
สุดยอดเลย
ครับคนท้องคนแก่แต่คนสวยเสียตังค์นะ
คนสวยเสียตังค์เหรอ
เออจ้าจ้าขอให้สมหวังเด้อ
<laughs>
มานะครับคนท้องคนแก่เด็กชราฝรั่งต่างชาติกินฟรี
โอ้โห
แน่นอนลูกชิ้นปลาผมไม่ต้องกลัว
สุดยอดเลยพี่
ครับอร่อยจริงอร่อยจริงมาแค่วันพุธวันเดียวนะครับ
มาวันพุธวันเดียว
ครับขายวันเดียว
วันเดือนอยู่ตลาดวัดแขกใช่ป่ะ
ใช่ใช่ที่เราเคยไปกัน
ตอนช่วงเช้านะ
ใช่วันอังคาร
วันอังคารนะ
ไม่ค่อยเห็นเลยเดี๋ยวนี้
ไม่ค่อยได้ไปพี่ผมไม่ค่อยได้ไปแล้ว
โอเค
นานๆจะมาเดินทีนึงนี่คุณผู้ชมอร่อยนะครับร้านนี้นี่
มากินเอาพี่ มากินเลย
อร่อยนะครับคุณผู้ชม
อ้าวเอาไปลอง
ไม่ได้
ไม่เป็นไรลาแล้ว
ไม่ได้ไม่ได้ไม่เอาของซื้อของขายพี่เอาไว้
ไม่เป็นไรบ้านเรารวยอยู่แล้ว
ไม่ได้
อ้าว
เท่าไหร่เท่าไหร่
เอาเถอะ
ไม่ได้ไม่ได้ ของเท่าไหร่เท่าไหร่ข
เอามา 30 บาทใส่ตังใส่ตู้เลยพี่อร่อยจริง
องซื้อของขาย
เอา20 บาทพอไป
ฮะ
ใส่ไป20
เอาเท่าไหร่นะ
เอา20 บาท
เอาไม่ครับ
โอเค
ขอบคุณครับพี่
ขอให้กิจการก้าวหน้าเรื่อยๆเด้อ
เหมือนกันนะพี่เหมือนกันเหมือนกันนี่ลูกชิ้นปลาลูกชิ้นกุ้งลูกชิ้นปลากุ้ง100 โลละ150 บาท โอ้นี่คล่องแคล่วมากเลยพี่ทำแบบ ไปขายที่ไหนบ้างพี่
ได้
ที่นี่วันพุธ
วันพุธโรงพยาบาลเลิศศิลป์วันจันทร์
โรงพยาบาลเลิศศิลป์วันจันทร์
ครับ
แล้ววันอังคารอยู่ที่วัดแขกเหรอ
ใช่ครับ
วันพฤหัสวันศุกร์เหรอ
ศุกร์หยุดนะ
วันศุกร์หยุด
ครับขายแค่3 วัน
โอ้โห
เนี่ยมาตอนนี้ดีแล้วเรียกกาแฟเลย
ขาย3 วันเลยเหรอพี่ โอ้โหสุดยอดเลย
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
แวะแล้วแวะแล้ว อร่อยเป็นบางวัน
เข้าใจว่าตัวเองอะเก่งแล้วแต่ว่าจริงๆ
กาแฟครับร้านนี้
โอ้ยแกต้องมาเป็นชั้นสี่ฉันไม่ได้
ฝรั่งรูปเลย มาเจอแกทีไรเจอลูกชิ้นเจ้านี้ก็จะให้กินฟรีอยู่เรื่อยเลยครับ ไปเจอที่ตลาดไหนก็จะให้กินแต่ฟรี <laughs> ผมก็ ไอ้ผมมันไม่ใช่สไตล์นั้นนะคุณผู้ชมของซื้อของขายก็
สุดหลังเขียว
กินฟรีมันก็ไม่ดีนะครับ
แวะชม
100 เดียว100 บาท
เข้ามาดูก่อนได้จ้า
โทษที เดินกลับครับคุณผู้ชม เดินไปดูอีกโซนหนึ่งนะ นี่บ่ายโมงแล้วคนจะอาจจะไม่พลุกพล่านเท่าไหร่นะครับ ช่วง5 โมงเช้าช่วงเที่ยงนี่ก็ จะเยอะมากนะครับช่วงนี้มันก็บ่ายโมง บ่ายโมงนิดๆละบ่ายโมง8 นาทีก็ หลายๆท่านก็คงจะขึ้นเข้างานกัน ครับ นี่หลายท่านก็หมดแล้วนะครับขายหมดแล้ว มีที่นั่งกินอาหารเยอะเลยนะครับคุณผู้ชม ถ้าคุณผู้ชมเอารถมาก็มาจอดในตึกนี้นะตึกตีทิพย์ ขอบคุณครับ ข้างในนี้มีร้านอาหารเยอะเลยครับมีก๋วยเตี๋ยวมีทุกอย่างเลยร้านแรกก็เป็นกระเพาะปลารองเมือง กระเพาะปลาแล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวนะครับคุณผู้ชม ก๋วยเตี๋ยวมีตามสั่งมีหมูมีเนื้อนะ มีโซนบรรยากาศมันได้เลยครับ บรรยากาศดีนะครับแถวนี้ บรรยากาศน่านั่งนะครับหนุ่มสาวออฟฟิศแถวนี้มันออฟฟิศเยอะนะครับคุณผู้ชม ใจกลางเมือง สีลมซอยละลายทรัพย์มีที่คุณผู้ชมมีที่นั่งกินเยอะเลยครับ ก็เป็นก๋วยเตี๋ยวเป็ด ก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะครับ ร้านนี้คืออะไร มีพัดลมมีที่นั่งกิน พัดลมเย็นสบายเลยครับคุณผู้ชม
เดี๋ยวพอแก๊สลุกไปแล้ว
ก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟโอ้เยอะเลย ตามสั่งอาหารอีสาน มีครบ ข้าวขาหมู ตามสั่ง ข้างในนี้ก็จะเย็นสบายหน่อย นี่คุณผู้ชมเห็นไหม มีที่นั่งกิน โอ้โห มีร้านตัดผมสระผม นี่มีครบทุกอย่างเลยนี่ ครบวงจร แถวนี้บางตึกเขาก็ไม่เข้านะครับ ผมเคยมาถ่ายหลายครั้งแล้วนะ บางตึกเขาก็ไม่เข้านะ
ตีใหญ่ของเรือ
ไส้กรอกอีสานร้าน
กินแล้วพรุ่งนี้ขอกินฟรีนะ
หมดแล้วหมดแล้ว ไม่ทำแล้ว
ขนมจีนน้ำยาร้านนี้ก็อร่อยครับ ร้านนี้อร่อยเลย ผมเคยมารีวิวไปแล้ว ข้างบนก็เป็นสวนอาหาร ศูนย์อาหาร ศูนย์อาหารบีบี มีหลายอย่างเลยครับคุณผู้ชม
คุ้มเลยเดี๋ยวเราซื้อเป็นถุงๆนะ ถุงเขาก็แบ่งใส่ถุงมาใส่
โอเคเดี๋ยวผมก็เดินกลับแล้วนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมวิดีโอนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะครับคุณผู้ชมขอบคุณครับสวัสดีครับ